มาบอกดวงชาววันอังคารค่ะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม เป็นช่วงระยะเวลาอันสั้นในเจ็ดวันนี้ เป็นเรื่องราวอะไรบ้างที่จะเกิดกับชาววันอังคาร แม่หมอนำมาบอกนะคะ ตามหน้าไพ่ ขึ้นต้นด้วยราชินีดาบ สิบไม้เท้า แล้วก็คิงดาบ มีสองไม้เท้า สี่ไม้เท้า สามดาบ สองดาบ อันเด่นด้านการงานค่ะ แล้วก็การตัดสินใจเรื่องงาน โดยภาพรวมในเจ็ดวันนี้นะคะ ชาววันอังคาร สิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจ ต้นสัปดาห์คุณ ประสบความสำเร็จนะคะ หน้าไพ่บอก คุณเหนื่อยมาก คุณก็ได้ผลคุ้มค่ากับความเหนื่อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าทำงานอิสระงานส่วนตัว เป้าหมายที่คุณตั้งไว้สำเร็จค่ะ เริ่มต้นที่ มาก็ตั้งใจเด็ดเดี่ยว เพราะความตั้งใจเด็ดเดี่ยวของคุณนี่แหละค่ะ ทำให้งานออกมาดีออกมาสำเร็จ คุณเป็นคนมีความรับผิดชอบ ความเหนื่อยของคุณ ให้ผลตอบแทนคุ้มค่า คุณมีผู้ช่วยงานนะคะ ทั้งคนเก่า คนเดิมๆที่เคยช่วยเหลือคุณให้สำเร็จมาแล้ว เขาก็ยังช่วยเหลือคุณต่อไป ช่วงปลายสัปดาห์อย่าใจร้อนเรื่องการตัดสินใจนะคะ คุณอาจถ้าคุณใจร้อน ก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ เป็นความลังเลอยู่ ก็ใช้เวลาคิดพิจารณา ก็อย่าใจร้อนประมาณนี้ ให้ ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน โดยภาพรวมตลอดเจ็ดวันเช้าวันอังคาร คุณจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องงาน แต่งานที่คุณทำ สำเร็จ แล้วก็ออกมาดีนะคะ ขอเพียง อย่าใจร้อนแล้วก็ระวังคำพูด เท่านั้นเอง ช่วงปลายสัปดาห์ แม่หมอก็มาให้กำลังใจเหมือนเช่นเดิมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอขอบคุณผู้เข้ามาใหม่ เข้ามารับชมช่องนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็กดติดตามไว้ถ้าถูกใจนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า